อ่า
กรณีของแพรวา9ศพ
โอ้โห
โอ้โหนี่ฮะถ้าจำกันได้นะ เหตุเกิดตั้งแต่ปี 53อะฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็คืออุบัติเหตุนะคุณแพรวาขับเก๋งซีวิกชนรถตู้บนทางด่วนดอนเมืองโทเวใกล้ๆโรงพิมพ์เรานี่เอง
ครับ
เกษตรนะรู้สึกว่าเป็นแยกเกษตรครับใช่
เลยไปนิดเดียว อยู่ตรงข้ามกับ อะไรสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติอะไรนี่เลยนี่แหละฮะนิดเดียวฮะ
โรงพยาบาลวิภา อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็ทำให้มีคนตายตอนนั้นนะ9ศพบาดเจ็บอีก5ราย
ครับ
นะฮะส่วนคุณแพรวาเนี่ยศาลตัดสินจำคุกนะฮะ2ปีรอลงอาญา4ปี
ครับ
นะฮะรับใช้สังคม138ชั่วโมง
อ่า
อะไรเนี่ยนะก็ว่ากันไปก็ เขาก็สู้มาตลอด
ครับ
คุณแพรวาเนี่ยก็ให้ทนายเนี่ยสู้มาตลอด
ครับ
นะสู้อุทธรณ์นะจนฎีกา
ครับ
นะครับปรากฏว่าจนฎีกาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ฮะ
เราก็เพิ่งมารู้ว่าโอ้โห เหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นเหยื่อญาติคนตายหรือว่าเหยื่อผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่เคย
ครับ
เรียกว่ายังไม่เคยได้รับความเหลียวแลอะไรจาก ครอบครัวของคุณแพรวาเลย
คือยังไม่ ได้รับการจ่ายชดเชยหรือจ่ายเยียวยาให้เลย
ใช่
นะ
นะเรื่องนี้เนี่ยเกิดมาเป็นกระแสในโลกโซเชียลมีเดียแบบร้อนแรงเลยถึงขั้นติดอะไรนะเขาเรียกติดอะไรนะ
อืม ร้อนแรงมากครับ แฮชแท็ก
แฮชแท็กแฮชแท็ก
ติดแฮชแท็กเลยเหรอ
ครับแฮชแท็กครับ
แฮชแท็ก ก็เป็นตัวสี่เหลี่ยม
อันดับหนึ่งเลยเหรอ
อันดับหนึ่งเลยครับ
อ่า
นี่ฮะอันนี้เป็น Twitter ของคุณทินทินนะฮะทินทินวรัญยูเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
ไม่ตาย
ครับ
อ่าฮะ
เพราะนั้นรู้เรื่องทุกอย่างก็เล่าเหตุการณ์ย้อนให้ฟังอีกทีนึงว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าตั้งแต่นั่งรถตู้มาด้วยตัวเองหลับอยู่ตื่นมาอีกทีอีลงคงเคงแล้ว
อืม ครับ
อืม
นะฮะตื่นออกมาอีกทีนี่คือตัวเองบาดเจ็บแล้วไม่รู้สึกตัวไปนอนโรงพยาบาลนะฮะ
ครับ
ครับ
นอนไป2เดือนท่อนล่างขยับไม่ได้
อืม
พันจนขยับไม่ได้เลยนอนนิ่งๆหงุดหงิดเขาบอกว่าจะขี้จะเยี่ยวบนเตียงนี่โอ้โหมันทรมานทรกรรมมากลัก
ครับเขาบอกกระดูกไหปลาร้าหักสาม
ใช่ฮะ
กระดูกเข่าซ้ายแตกอะไรนะฮะ
นี่ฮะระหว่างที่นอนครับคุณแม่
แขนขวาหัก ครับ
ก็พาน้องแพรวาเนี่ยเข้ามาขอโทษแพรวานั่งรถเข็นมานะแม่พูดอยู่คนเดียวแม่พูดจบหันไปบอกลูกสาวบอกว่าขอโทษพี่เขาสิลูก แพรวาก็บอกหนูขอโทษค่ะเขาบอกนั่นคือครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะ
ครับ ครับ
อืม
แพรวาเอาขนมเปี๊ยะบ้านอัยการมามอบให้แล้วก็ถ่ายรูป
อ่า
พอกลับไปปุ๊บพยาบาลมาบอกว่าน้องก็เดินมานะทีแรกอ่ะแพรวาเนี่ยเดินมานะมาขอรถเข็นหน้าห้องพยาบาลเข็นเข้ามาอีก
อ้าว อ้าว
อืมอืม
เออ แล้ว
คุณทินทินบอกว่าเราก็อึ้งไปพักหนึ่ง
ครับ
จากนั้นมาก็กลับมาใช้ชีวิตปกติครับแล้วก็สู้คดีกันมาเรื่อยแหละคดีเรื่องนี้แบ่งเป็น2คดีแน่นอนนะอาญาแพ่งก็ฟ้องกันควบคู่กันไปนะฮะก็
กับแท่ง
สุดท้ายแล้วเนี่ยศาลฎีกาก็ตัดสินนะครับว่าคุณแพรวาก็ยังก็ผิดนะฮะแต่ว่าเหมือนมีกระบวนการจะเรียกไปไกล่เกลี่ยอะไรด้วยซึ่งโอ้โหเขาเป็นผู้เสียหายนะถูกเรียกไปแล้วเรียกไปแล้วสุดท้ายก็ยังไม่ได้เงินไม่ได้รับเงินรับทองอะไรนะฮะ
อืม
คือใน Twitter เนี่ยเล่าเรื่องที่ ความเรียกว่าความชอกช้ำระกำใจอะ
อืม
นะว่า
ความรู้สึกเสียความรู้สึก
เสียความรู้สึกคือจนถึงบัดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อเดือนพฤษภาคม 62 ที่ผ่านมาศาลฎีกาตัดสินยืนตามศาลชั้นต้นครับให้ชำระค่าเสียหาย
ครับ
รอบนี้ไม่มีใครมาเลยทั้งทนายความและแพรวาเช่นเดิมสู่ 9 ปีแล้วที่ผ่านมาเจอกันตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
เรายอมทุกอย่างเชื่อตามศาลทุกอย่างอดทนไม่พูดมา
อืม
9 ปีจนไม่ไหวแล้วเราไม่เข้าใจว่าเขารออะไร
อืม
ไม่เข้าใจว่าเขารออะไรเข้าใจว่ามันคืออุบัติเหตุเธอไม่ได้ตั้งใจแน่นอนแต่หลังจากนั้นหรือเปล่าสิ่งที่เพื่อนมนุษย์เขาปฏิบัติต่อกันมันสำคัญกว่าเรื่องฟ้องร้องเลยมากเยอะกว่านั้น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
เงินแค่นั้นแลกกับการชนได้หรือเปล่าเราถามว่ามีใครอยากได้บ้างแลกกับการเสียลูกไปเนี่ยใครอยากได้บ้างนี่ฮะ
อืม
สุดท้ายคุณตินตินนะทวิตเขาบอกว่าความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกันหวังว่าครอบครัวเทพหัสดินณอยุธยาคงจะได้ยินติดแฮชแท็กแพรวา9ศพแล้วก็แฮชแท็กเราอยู่ในรถตู้คันนั้นแต่เราไม่ตาย
อืม
นี่ฮะเป็นเรื่องดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเลยนะตอนนี้ก็เลยถูกกระแสสังคมวิพากษ์วิจารณ์นะ
ครับ ครับ
ผมก็ไปไล่ดูเนี่ยไปไล่ดูเฟซอะไรเก่าๆเนี่ยคุณแพรวาคุณเขาแต่งงานไปแล้วนะ
ครับ
เขาเปลี่ยนชื่อเลยนะ
โอ้ย9 ปีตอนนั้นอายุ17 ปี
ผมนั้นจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรเขาเปลี่ยนชื่อจากแพรวาเป็นอะไรทักอย่างเนี่ยจำไม่
ครับ
เห็นว่าเปลี่ยนหลายชื่อมาก
ได้ละ นี่ฮะ
3-4 ชื่อ
นี่ฮะ ก็คือว่า ก็ต้องใช้เรียกว่าใช้ ปรากฏการณ์ทางสังคมช่วยกันแหละ
อืม
นะ ดูดิคนตายไปตั้ง9คน บาดเจ็บอีกไม่รู้เท่าไหร่
นี่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าที่ผ่านมาไม่มีการเยียวยาไม่เคยได้รับการติดต่ออะไรเลย
ขนมเปี๊ยะไงขนมเปี๊ยะบ้านอัยการเนี่ย
ได้คนเดียววะเนี่ย
ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ